งขอบคุณมากครับ
หนทางสายฝันคือสิฝ่าฟันหลายอย่างแท้นอ ขึ้นถึงบ่ มันคนละเพลงบ่
เพลงใหม่ครับเพลง
โอ้เหรอ ถือกอยู่
ขอโทษค่ะ
อารมณ์ดีดี
มันทำนองเดียวกันล่ะเลยขึ้น
ทำนองคล้ายๆกันเลยนะ
คันเมื่อยบ่ อย่าลืมหมอลำ
จากชีวิต
โซเฟีย
ไอ้มานั่งเฝ้า จนใจเงาเงา แนบหัง คบไป คักคัก น้องจึงรู้จากความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน บ่สงสารแฟนอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอาย แน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามได้นั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้โตนแฟนอาย ก็อย่าน้องอายแน่นะ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอ ไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
13 ล้านวิวจาก TikTok นะครับน้องโซเฟีย
สุดยอด ไม่ถึงเดือน
อายุ เพียง 12 ปีเท่านั้น
2 ปี
บ่ท่านในเต็มสาวบันไดครับ สาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนทอง
ทอง สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ
เออมันธรรมดา
สุดยอดสุดๆครับโอ้
ฝรั่งอยู่พี่น้องแต่ว่า
พี่น้อง
ล่ำอย่างเดียว
พี่น้องเห็นอยู่ในโทรศัพท์
ครับ
ผู้ใหญ่
เออ
มาเห็นเนี่ยตัวจริงอุ้ย <laughs> ตกใจ
12 ขวบเท่านั้นนะครับ
12 ขวบครับผม
พี่อุ๋งอิงมายืนคู่น้องสิลูก หนูกินอะไร <laughs> หนูกินอะไรเป็นอาหาร เห็นไหม เห็นน้องมาได้12 ปีบนม
พอกันครับเลยคีรับ
ซ้ำกันกับเอื่อยมับเลยบัดที่นี่ เออเขา บอกพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลนะครับแล้วก็ใช่แล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเองสิเป็นไอดอล
เขาบอกพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล
ว่าธรรมดาเด้
ครับผม บอธรรมดา
น้องโซเฟีย เส้นทางไปเจอกันอยู่ที่รายการ
ซุปเปอร์เทนยา
นี่น้องโซเฟียไปเข้ารายการ
เจอกันในรายการซุปเปอร์เทน
ตั้งแต่น้องอยู่ซุปเปอร์เทนอันนั้นไปรายการซุปเปอร์เทน
ซุปเปอร์ จ้า
เดี๋ยวนี้น้องสูงกว่าหลา
<laughs> <laughs> ว่าต่ำกว่า190นะครับ อนาคตก็
ครับ
อยากเป็นมิสแกรนด์
อนาคตอยากเป็นมิสแกรนด์
เพราะฉะนั้นพี่น้องเขาฝากให้เด้อ
ครับ แม่
เอาคือได้ยินข่าวว่าสิเป็นพระเอกนางเอกไว้เดี๋ยวเราพ่อโจวันนี้สร้างหนังว่าแม่นติ
ผู้ใดจ้ะ
พ่อโจจะทำหนังเองแล้ว
จะทำภาพยนตร์ขึ้นมา
ผู้ใดเป็นนางเอกผู้ใดเป็นพระเอก
เออก็สิอยู่ในนี่ล่ะบุ้ย
เพิ่นมีละครของเพิ่นอยู่
เอินบอกไว้แล้วเด้ออ่ะมีออดิชั่นอาจารย์ขออดิชั่นนะใครบ้างลูกมา
มีออดิชั่น เรียนเชิญอาจารย์นักดนตรีด้วย
เออ มา
อ่ะคนแรกมาเลยลูกมา
เวลาไม่มากคนแรกมาลูกมา
คนแรกมาคนแรก
โซเฟียขอไมค์ลูกขอไมค์ขอไมค์ขอไมค์
โซเฟียเอาไมค์ให้พี่หน่อยลูกเอาไมค์ให้พี่หน่อย โซเฟียไม่อยู่ด้วยเหรออยู่ด้วยกัน
รับอีกแล้วเต๋าเอ้ยเต๋าเต๋าให้ร่อง